เราจะประชันกัน เพราะว่าทราบข่าวว่าอ่างทองก็ลิ้นเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับพื้นบ้านอีสานใช่ไหมล่ะนะคะอย่างต่ำนะคะ <laughs> และทีนี้หนูคุณครูอยากให้หนูโชว์อีเซลโชว์ลำตัดให้ดูสักชั่วโมง2 ชั่วโมงไหวไหม โอ้โทษครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงเลยไหวไหม ไหวไหมคะ โอเคแล้วตกลงตามนี้ก็คือชุดที่หนูเก็บข้อมูลวันนี้1 ชุดแล้วก็จะเป็นลำตัด อีเซล อีชอยอีอะไรก็แล้วแต่นะคะสักหนึ่งชุด อีแต๋วไม่เอาอีแต๋วไม่เอาที่นี่มีเยอะแล้วนะคะนี่ฟังเงียบเงียบเงียบเดี๋ยวเย็นนี้เขาจะจำลองบรรยากาศอีสานอีสานให้เราดูนะคะโดยคุณครูสุดคนึงคุณครูสุดคนึงก็เป็นหัวหน้างานสวัสดิการก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่อีกเหมือนกันนะคะเตรียมพาแรงบรรยากาศ เย็นนี้เหมือนที่คุณครูชูวิทย์บอกทุกคนต้องบอกเล่า ถามผู้ใดก็บอกเล่าผู้บอกอีสานถามผู้ใดก็บอกอีสานเขาสิว่าไอ้นางโต ใจบอกเข้าใจว่าเข้าใจเข้าโตก็ คือเราต้องมานั่งพับเพียบนะคะเป็นโตเป็นพาเป็นพาพาหนึ่งห้า